มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เหรียญเจ้าแม่นาคี กูรูเครื่องรางเตือน ทำรูปตัวเองให้คนกราบไหว้ ไม่ใช่เรื่องสนุก เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะคะ สาวแต้วผุดไอเดียโพสต์ ลงใน ไอ จี ส่วนตัว สงกรานต์นี้อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม เจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิดเนื้อใหม่ เสี่ยงทุกรอบ รอดทุกรอบ กิฟต็อก ปลดล็อกสกินทอง เลี่ยมกรอบโลหะชุบลงยา ใช้ติดหลังโทรศัพท์มือถือ พร้อมสายเชือกถักสีดำ คล้องคอ ปรับความยาวได้ ของมีจำนวนจำกัด รุ่นแรกผลิตแค่ หนึ่งร้อย อัน ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท เปิดให้พรีออเดอร์วันนี้ ต่อมาสาวแต้วเอง ได้โพสต์ ใครจองไม่ทันโปรดติดตามพรีออเดอร์รุ่นสอง สิ้นเดือนนี้นะคะ โดยระบุว่าพกติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจ ห้อยปุ๊บท่องคาถาปั๊บ รอ สิบห้า นาที แล้วเข้าสวอปได้เลยค่ะ ข้อความนี้เพื่อสร้างรอยยิ้มและก็กระตุ้นการบริจาคเท่านั้น รายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายจะถูกนำไปมอบให้กับสถาบันบำราศนราดูรและมูลนิธิรามาธิบดีในโครงการป้องกันและก็ช่วยเหลือสถานการณ์แพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ต่อไป เรื่องดังกล่าวกลายเป็นประเด็นดราม่าถกเถียงกันสนั่นในโลกโซเชียลนะคะ แตกออกเป็นสองฝ่ายแน่นอนนะคะ ฝ่ายไม่เห็นด้วยมองว่าเป็นการฉวยโอกาส ขณะที่ฝ่ายเห็นด้วยออกมาปกป้องแต้ว ว่ารายได้ทั้งหมดนั้นไม่หักค่าใช้จ่ายและจะนำไปมอบให้กับสถาบันบำราศนราดูรและมูลนิธิรามาธิบดีต่อไปค่ะ ในมุมของมูเตลูกูรูกุมารทอง และก็เครื่องรางของขลัง จิลจักรพงศ์ การสมพศ อดีตนักร้องฝาแฝดแจ็คจิลนะคะ ได้โพสต์ข้อความถึงการทำรูปภาพเคารพนะคะว่า การทำล็อกเก็ต รูปบุคคลที่เคารพตามโบราณความเชื่อดั้งเดิม ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ทรงศีล พระเกจิอาจารย์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือว่ารูปพ่อรูปแม่ ผู้มีพระคุณเคารพที่ล่วงลับไปแล้วจะเกิดผลดี แต่ถ้าทำรูปเคารพขึ้นมาในขณะที่ผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ ต้องมีบารมีที่สูงมากจริงๆ ถึงจะทำได้ เพราะการทำเช่นนี้เพื่อให้คนเคารพกราบไหว้บูชา แม้แต่เทพเทวดาดวงวิญญาณทั้งหลาย ก็ยังต้องเคารพเกรงในบารมี ถ้าบารมีไม่ถึงแล้วมายกตนให้คนกราบไหว้บูชา ก็จะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต ดวงวิญญาณที่มีอำนาจเหนือกว่าจะเห็นถึงบารมีเนื้อหอม คือมีบารมีแต่ไม่มากพอ ก็จะมาแย่งชิงไปครอบครองครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ เป็นเรื่องของการเคารพบูชา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ผู้นั้นไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์จริงก็จะเกิดผลลบ อย่าเล่นสนุกกับสิ่งเร้นลับนี้นะครับ ที่คุณมองไม่เห็น และไม่เชื่อถือแต่มันมีจริง สอบถามไปยังจิลซึ่งแนะนำว่า แต้วควรจะทำบุญด้วยวิธีอื่น ที่ไม่ใช่นำภาพตัวเองมาเป็นภาพเคารพ การทำบุญทำอย่างอื่นก็ได้ จะแจกผ้ายันของแต้วเองก็ได้ ให้หลวงพ่อปลุกเสกให้ก็ได้ แต่ไม่ใช่เอารูปของแต้วมาเป็นที่รูปบูชาเคารพ คนที่ได้ไปหากนำเอาไปอธิษฐานแล้วได้ดังใจดังปรารถนา เช่น เอาไปเล่นหวยแล้วได้ ขอเรื่องเงินเรื่องทองแล้วได้ ขอเรื่องสุขภาพแล้วได้ บารมีของแต้วก็จะยิ่งลดน้อยลง จะมีปัญหาบารมีที่สร้างมาจะถูกดึงดูดไปหมด ในอดีตเคยมีอาจารย์คนหนึ่งธรรมะธัมโม ทำโรงเจปฏิบัติธรรมก็ทำรูปตนเองเป็นล็อกเก็ตออกมา ยังไม่ทันจะเอาไปขายก็เสียชีวิตไปแล้ว แม้แต่ตัวผมเองครั้งหนึ่งก็เคยคิดจะปั้นรูปของตัวเอง ตอนนั้นไปหล่อหน้าแล้วก็หล่อได้เพียงครึ่งเดียวครึ่งตัวเท่านั้น แต่ก็มีครูบาอาจารย์มาเตือนว่ามึงอย่าทำนะ จริงๆ ตอนนั้นเราก็รู้แหละว่ามันไม่ควร ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ด้วยความที่อยากทำก็เลยตัดสินใจทำ กระทั่งครูบาอาจารย์มาบอกถึงได้คิดแล้วก็หยุด ผมพูดในฐานะที่ศึกษาด้านนี้มา การทำบุญสามารถทำได้หลายอย่าง สิ่งที่แต้วทำ แต้วคิด จะช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นบุญเป็นกุศลน่ายกย่อง ผมเห็นด้วยแต่ว่าหลีกเลี่ยงที่เป็นรูปแบบอื่นจะดีกว่า จิลฝากทิ้งท้ายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ